สวัสดีครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่กับแชมป์นิวกับผมเอโต้การชัยกำเนิดนาน และวันนี้เราพาทุกท่านไปพบกับข่าวแรกกันเลยครับณร้านค้าส่งแห่งหนึ่ง ยังใช้แรงงานคนยกสินค้ามากกว่า สองร้อย โล โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอครับ และในรายงานยังแจ้งเข้ามาอีกว่าสถานที่ที่ใช้งานมีลักษณะคับแคบไม่สะดวกกับการทำงานอีกด้วย และอย่างนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะครับเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อน ตอนนี้เรามีตัวช่วยให้ครับ ฮะ รถโฟล์คลิฟท์แชมป์รถยกสินค้า ตอบโจทย์การใช้งาน มีให้เลือกหลายระดับ ยกสูง ยกได้เยอะของหนักแค่ไหนก็ไม่หวั่น วงเลี้ยวแคบสามารถใช้งานได้ในพื้นที่จำกัด ราคาเริ่มต้นเพียง สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ยกสูงงานไวคล่องตัวต้องโฟล์คลิฟท์แชมป์ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือแชมป์นิวกับผมเอโต้การชัยกำเนิดนาน พบกับข่าวสารจากแชมป์นิวกันได้อีกในครั้งหน้า ห้ามพลาดกันนะครับ สวัสดีครับ